พวกกูคุยกันแล้วว่าจะช่วยหาเอกสารพยานหลักฐานที่อยู่ที่หมอศักดิ์แล้วกูก็ติดต่อเพื่อนที่เป็นทนายไปแล้วด้วย ขอให้มึงสู้อ่ะ พวกกูจะช่วยมึงชนะคดีไว้
คือผมกลัวพี่ พี่เห็นข่าวตอนเช้าไหมครับ ที่มีลุงฆ่าตัวตายในคุก ลุงคนนั้นกับผมเรารู้จักกัน
นี่มึงรู้จักลุงแก้วด้วยเหรอวะ
ครับ คือบ้านลุงแก้ว บอกให้ผมมาที่โรงพยาบาลภูพิง แล้วหมอศักดิ์ก็รักษาเราทั้งคู่ ผมว่า ลุงแก้วแกไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอกครับ แต่แกตาย เพราะว่าโดนปิดปากมากกว่า และอีกไม่นานนะผมก็คงเป็นรายต่อไปครับ
ไอ้ฤทธิ์มึงอย่าคิดแบบนี้ดิวะมึงมีกูนะเว้ย กูจะช่วยมึงเอง
ใช่แล้วก็มีพี่ช่วยด้วยอีกคนนึง เออ พี่หมอที่โรงพยาบาลอ่ะเขาอยากช่วยน้องเท่านั้นแหละ
แต่ว่า
ไม่มีแต่ กูอยากช่วยมึงจริงๆ
ผมขอโทษนะครับ ผมคงช่วยอะไรพวกพี่ไม่ได้ เราไม่มีทางชนะหรอกครับ
ไอริส กูไม่เคยสอนให้มึงหนีปัญหาแบบนี้นะเว้ย
พี่สิงห์ ถ้าผมเป็นอะไรไปอะ แล้วแม่ผมจะอยู่กับใคร ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไอริส
เฮ้ยพี่ปล่อยน้องเขาไปก่อนเถอะ ตื้อไปก็เท่านั้นน่ะ ผมว่าเรากลับไปทำตามแผนเดิมของเราดีกว่า